ทุกเที่ยงคืน 7 นาที จากต้นไม้ยักษ์หลังบ้าน ลุกขึ้นมามีชีวิต เพื่อพาคอนเนอร์ออกผจญภัยไปในเรื่องเล่ามหัศจรรย์ เรื่องเล่าที่จะเปลี่ยนชีวิตของเด็กชายคนหนึ่ง ได้ค้นพบความกล้าหาญเพื่อก้าวข้ามสู่อีกด้านของโลกใบนี้ ใน A Monster Calls มหัศจรรย์เรียกอสูร ผู้กำกับ J.A. Bayona ร่วมกับทีม Special Effects จาก Avatar และ Guardian of the Galaxy ทุ่มเทความพิถีพิถัน เพื่อออกแบบ character ของ monster ที่เต็มไปด้วยรายละเอียด และแสดงอารมณ์ความรู้สึกออกมาได้อย่างน่าทึ่ง และขึ้นจอภาพยนตร์ ด้วยการผสมผสานเทคนิค Motion Capture ถ่ายทำนักแสดงยอดฝีมืออย่างเลียม นีสันเข้ากับการสร้างโมเดลจริงสูงกว่า 40 ฟุต ที่ควบคุมการเคลื่อนไหว ด้วยระบบไฮดรอลิก รวมทั้งยังได้ทีม animator แถวหน้า มาร่วมสร้างสรรค์เรื่องเล่ามหัศจรรย์ของ monster เพิ่มสีสันตระการตาให้ A Monster Calls กลายเป็นภาพยนตร์ Fantasy ที่ไม่ต่างจากงานศิลปะชิ้น masterpiece และยิ่งกว่าความสมบูรณ์แบบของงานเทคนิค การผจญภัยค้นหาความกล้าหาญของคอนเนอร์และ monster ใน A Monster Calls ยังได้สร้างปรากฏการณ์ความซาบซึ้งให้กับผู้ชมที่ได้สัมผัส อย่างที่ภาพยนตร์ Fantasy น้อยเรื่องจะทำได้
ณเวลานี้คนไทยเองเราก็ต้องการเรื่องแบบนี้ เราต้องการก้าวผ่านอะไรแบบนี้ไปให้ได้เหมือนกัน ผมว่ามันเป็นหนังที่ให้พลังกับคนดูเยอะมากเหมือนกัน
จะบอกว่ามันเป็นหนึ่งในหนังดราม่าที่เข้มข้นและสะเทือนอารมณ์ที่สุดเรื่องหนึ่งในปีนี้เลยก็ได้นะฮะ
มันไม่ได้ซาบซึ้งครับมันเหยียบไปตรงนี้เลย <laughs> มันเหยียบไปตรงหัวใจเลยประมาณนั้นแหละครับ
ซึ่งงานออกแบบด้าน monster ตัวนี้ทำได้ดีครับ กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มาเพื่อทำให้มนุษย์ดีขึ้น
คือหนังมันเหมือนกับน้ำซึมบ่อทรายอะครับ เหมือนเราก่อทรายขึ้นเนี่ยแล้วมันค่อยๆซึมทีละนิดทีละนิดทีละนิด จนฉากสุดท้ายอะมันพังคืนเนี่ยมันเหมือนบ่อน้ำตาเราทะลักออกมา
เดี๋ยวนะ <laughs> คือ เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือดูจบแล้วก็ จะอินกับหนังมากคือแบบอยากให้มาดูอ่ะคือแบบ คือ มันไม่ได้เศร้าแบบเศร้านะคือมันทำให้เราแบบหวนคิดถึงอะไรดีๆในชีวิตแล้วก็ทำให้เราก้าวผ่านกับสิ่งดีๆเหล่านั้นนะครับ
ค้นพบความกล้าหาญ ผ่านเรื่องราวมหัศจรรย์ สู่หนึ่งในภาพยนตร์ที่ดีที่สุดของปี A Monster Calls มหัศจรรย์เรียกอสูร เปิดรอบพิเศษ 24 พฤศจิกายนนี้ รอบ 2 ทุ่มเป็นต้นไป ฉายจริง 1 ธันวาคมนี้ ในโรงภาพยนตร์